ฮัลโหลทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็คือกลับมากันอีกแล้วกับ Week Vlog เพราะว่าหลายๆคนชอบแบบดูคลิปยาวๆ บางคนแบบอยากดูคลิปสักครึ่งชั่วโมง อยากดูคลิปสัก1ชั่วโมงอะไรเงี้ยช่วงหลังๆคือรู้สึกว่าเอ๊ะคลิปตัวเองเริ่มสั้นแล้วก็เลยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะกลับมาทำ Week Vlog ที่แบบว่าเป็น productive vlog อะไรต่างๆนะสำหรับเมื่อเช้าก็คือตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ทำนู่นทำนี่ซักพงซักผ้าอะไรใดๆไป ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6:30นะเดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันดีกว่าสำหรับวันนี้เราก็กินเป็น ข้าวหมูกระเทียมและไข่ดาวนะฮะอันนี้ก็คือซื้อจากร้านคอนโด แล้วก็เมื่อกี้เดินเข้าไปในเซเว่นเนี่ยจะบอกว่า มัน คือโดยปกติแล้วว่าโมกอะแบบชอบกินเคปเอ้ย เขาเรียกว่าเคปโลเนาะคือกินเคปโลแบรนด์เนี้ยยี่ห้อเนี้ยมาหลายครั้งแล้วแล้วรู้สึกว่าอร่อยแต่ว่าปกติอะมันจะมีแต่รสฝอยทองเว้ยแต่ว่าวันเนี้ยคือมีรส cookie and cream ออกมาใหม่ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะก็คือแบบว่าก็เลยแบบรีบจัดมาลองเลย แล้วก็มีลายชินจังด้วยน่ารักมากทุกคนนั่นแหละเดี๋ยววันนี้จะมาลองกันว่ารสชาติใหม่เป็นยังไงบ้างนะ อร่อยมาก อร่อย ทุกคนมันอร่อย อร่อย ว้าย อันนี้ก็คือหลังจากกินข้าวเสร็จก็กินวิตามินตามไปเลยจะมีวิตามินซีกับ fish oil นะโดยหลักๆที่จะกินอยู่2ตัวนี้ใช่ ประมาณนั้น นะ fish oil คือแบบช่วยเรื่องการทำงานของสมองบางทีคือโมกเป็นคนที่ชอบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อทุกคนแบบคือมีอยู่หลายครั้งมากที่โมกไปกินข้าวแล้วโมกก็ชอบลืมของไว้ที่ร้านอาหารอะไรเงี้ย สติไม่มีปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ เมื่อกี้ล้างแก้วอยู่ก็คือทำแก้วแตกคือเมื่อกี้โมกเอาแก้วใบเนี้ยวางไว้ตรงนี้เว้ยแล้วโมกก็แบบพยายามที่จะวางของที่หลังจากล้างเสร็จใช่ปะก็วางแถวๆนี้แล้วเหมือนดันมาปุ้งแตกเลยแต่ว่าก็ยังโชคดีนะที่มันแตกในอ่าง <laughs> ถ้าสมมติว่ามันแตกบนพื้นนี่คือแบบเก็บยากอยู่เหมือนกัน เก็บในอ่างก็จะได้มั่นใจว่ามันไม่ได้มีเศษอะไรหลงเหลือที่จะทำให้แบบทิ่มเท้าได้เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกว่าๆโมกเปลี่ยนน้ำพระเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมานั่งสวดมนต์ก่อนละกันเนาะวันนี้ยังค่อนข้างที่จะมีเวลาเหลือพอสมควรเหมือนกันคือจากคลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วสิโมกลงคลิปไปใน TikTok ใช่ปะว่าแบบเนี่ยตอนเช้ามีแบบสวดมนต์ก็มีคนคอมเมนต์ถามมาว่าพี่สายมูเหรอคือจริงๆแล้วโมกเองก็เป็นคนที่อ่ะก็ต้องยอมรับว่าตัวเองสายมูในระดับหนึ่งแต่ว่า ด้วยความที่เอาจริงๆเลยนะการสวดมนต์แบบคือมันก็ไม่ได้ชมว่ามันมูขนาดนั้นแต่โมกอยากจะบอกว่าการสวดมนต์อ่ะมันมีคำพูดหรือว่าเรียกว่าอะไรอ่ะคือสิ่งที่เราสวดอ่ะมันคือคำพูดดีๆคำพูดที่แบบเป็นมงคลอะไรเงี้ยก็คือแบบพูดแล้วก็กรอกหูกรอกสมองตัวเองทุกวันอ่ะมันก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างเลยก็คือโมกรู้สึกว่าเรื่องเวรกรรมมีจริงบางทีอ่ะแบบการที่เราใช้ชีวิตมาตลอดระยะเวลาอย่างโมกอายุ16ใช่ป่ะใช้ชีวิตมา16ปีอย่างเงี้ยบางทีเราเผลอไปทำอะไรที่สร้างศัตรูโดยที่ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็ค่อนข้างที่จะเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตตอนนี้กำลังแบบมืดแปดด้านไม่รู้กำลังจะไปทางไหนอะไรเงี้ยแนะนำสวดมนต์แล้วแผ่เมตตาช่วยได้จริงๆแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาอีกว่าแบบแนะนำหนังสือสวดมนต์หน่อยคืออันนี้ก็โมกก็ใช้เล่มนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากไหนแต่ว่าโมกหยิบมาจากที่บ้านคือด้วยความที่ที่บ้านก็คือแบบสวดมนต์ด้วยอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ก็เลยหยิบมาจากที่บ้านเพราะว่าเล่มนี้รู้สึกว่ามันอ่านง่ายที่สุดคือบางเล่มแบบหนังสือสวดมนต์คืออ่านแล้วคือแบบคืออ่านแล้วไม่เข้าใจอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเล่มนี้คลิกที่สุดก็หยิบมา ตอนนี้ก็เกือบๆจะ8โมงแล้วนะ เมื่อกี้นั่งอ่านหนังสือเล่มนี้ไป The 1% ของคุณพอล ภัทรพล ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเราก็อ่านใกล้จะจบมานานมากแล้ว แต่ด้วยความที่ช่วงท้ายๆอย่างเงี้ย คือดองไว้แบบไม่ได้อ่านสักทีหนึ่งนะ วันนี้ก็เลยมาเคลียร์ๆให้มันจบๆกันไป แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยโมกมีเรียนของ คือมันก็ไม่ได้เชิงว่ามันเป็นเรียนพิเศษนะทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนการเรียนของสมาคมผู้ปกครองที่เขาเหมือนแบบจัดมาสอนเสริมให้ในวันเสาร์เป็นเหมือนกับการทบทวนเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็จะจัดอยู่ในทุกๆวันเสาร์นั่นเอง ตอนช่วงที่โมกอยู่ม.4 อะโมกเองก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ว่าช่วงม.5 รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันต้องเข้าเรียนนะ เพราะว่าคือไม่งั้นคือไม่รอดแน่ เพราะว่าเนื้อหามันยากขึ้นเยอะมากจริงๆ ก็เลยแบบจะพยายามเข้าให้ได้ทุกอาทิตย์ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10โมง21นาทีก็เลิกเรียนแล้วจริงๆมันเลิกเรียนตั้งแต่ประมาณ 10โมงแล้วแหละก็สำหรับเมื่อเช้าเนี้ยโมกเข้าเรียนแค่ภาษาอังกฤษจริงๆแล้วที่ของทางสมาคมเขาจะมีแบบมีคณิตมีฟิสิกส์เคมีชีวะและก็เลขอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของสายวิทย์ก็ถ้าของสายศิลป์ที่ใช้ในการสอบกลางภาคหรือว่าสอบปลายภาคก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษวิชาเดียวก็อยากจะบอกเลยว่าแบบทุกวิชามันยากขึ้นและเนื้อหามันเยอะขึ้นเว้ยตอนขึ้นม.5 คืออยากจะบอกเลยว่าพอเปิดหนังสือไปนี่แบบฮะ เรียนอะไรวะเนี่ย มันแบบเนื้อหาแบบเยอะแยะมากมาย ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยโมกกำลังมานั่งทำเป็นเหมือนกับ Post-it แปะพวกคำศัพท์ตามที่ต่างๆในห้องเนาะ คือต้องบอกว่าโมกเนี่ยมีหนังสือคำศัพท์แบบว่าคำศัพท์ TOEIC IELTS อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ <laughs> คือวางของก็ไม่ค่อยจะเป็นระเบียบสักเท่าไหร่แบบมีพวกคำศัพท์ IELTS TOEIC อะไรเงี้ยจริงๆโมกเองก็ไม่ได้มี plan ว่าอยากจะสอบอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าแน่นอนว่าเวลาที่แบบสอบเข้าสอบ A level สอบอะไรพวกเนี้ยศัพท์มันก็จะเป็นอยู่ใน category คล้ายๆกัน อยู่ในแบบค่อนข้างที่จะออกแนวคล้ายๆกันประมาณนั้นเนาะดังนั้นอ่านพวกเนี้ยมันก็ช่วยในการสอบเข้าได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วเอาจริงๆเลยนะ ต่อให้โมกซื้อพวกหนังสืออะไรต่างๆพวกนี้มา ก็รู้สึกว่ามันอ่านได้ไม่ค่อยเรียกว่าอะไรอ่ะคือจะมานั่งเปิดอ่านคำศัพท์เนี้ยหรอทุกวัน ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่โมกก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกำลังจะมานั่งทำ Post-it แบบเขียนคำศัพท์แล้วก็เขียนพวกตัวอย่างประโยคอะไรเงี้ยแปะตามที่ต่างๆในห้อง แล้วก็พอเวลาที่เดินผ่านปุ๊บก็ท่อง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 แล้วก็เก็บคลังคำศัพท์เหล่านี้ไว้เรื่อยๆก็แล้วกัน อันนี้ก็คือจะเป็นบอร์ดของเราเองนะโคตร DIY เลย คือต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าเราแบบแปะ memo pad อะบนประตูโดยตรงเนี่ย คือโมกลัวว่าถ้าสมมติว่าเกิดลอกออกมา มันจะทำให้ทิ้งคราบ หรือถ้าสมมติ โอ้ยนี่คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่คอนโดสิ่งที่จะเจอก็คือก่อสร้างกันอยู่ข้างคอนโดอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละสักอย่างหนึ่งก็จะได้ยินเสียงเงี้ยทั้งวันเลยนะก็คือกลัวว่าถ้าสมมติว่าแบบมันเกิดทิ้งคราบขึ้นมา หรือว่าสิ่งที่หนักมากไปกว่านั้นก็คือมันจะลอกสีประตูออกมาด้วย อันนี้ก็คือกลัวมากโมกก็เลยเอาเรียกว่าอะไรนะลังกระดาษมาลองก่อนรอบหนึ่งแล้วสิ่งที่ใช้ติดอ่ะก็คือสกอตเทปซึ่งโมกจะติดเอาไว้บนสติกเกอร์ที่มันแปะไว้อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเกิดโมกลอกอันนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะลอกสติกเกอร์แต่ว่ามันจะไม่ได้ลอกสีประตูออก ฉลาดวางแผนมันแล้วคิดมันแล้วนะฮะก็คือแบบโคตร DIY ขั้นสุด โดยปกติแบบบางคนก็อาจจะไปซื้อบอร์ดซื้ออะไรงี้มาติดใช่ปะ No ลังกระดาษ DIY มาก เอ้ยสำหรับตอนนี้ก็คือเคลียร์งานอะไรต่างๆไปหลายอย่างมาก เดี๋ยวก่อนนอนจะมาอ่านเล่มนี้ทุกคน หลายชีวิตก็ยืมมาจากห้องสมุดของโรงเรียนก็คือจะเป็นหนังสือที่แบบว่าเราจะต้องอ่าน เพราะว่ามันคือหนังสืออ่านนอกเวลาที่เราจะต้องเอาไปสอบด้วยนะทุกคน คือที่เตรียมเนี่ยมันก็จะแบบมีอ่านหนังสือนอกเวลาเทอมละ1เล่มของภาษาไทย แล้วก็อีกหนึ่งเล่มของภาษาอังกฤษ แต่ว่าโมกยังไม่ได้เข้าไปดูของภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าภาษาไทยอ่ะมันจะสอบประมาณกลางเดือนหน้า แล้ววันนี้มันคือวันที่ 27 พฤษภา แล้วเราจะสอบประมาณ 10 17 มิถุนามั้งก็คือมีเวลาไม่ถึงเดือน เราก็เลยต้องอ่านก่อน แต่ว่าของภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะสอบพร้อมกับสอบกลางภาคก็คือประมาณกลางกรกฎาอ่ะก็ยังมีเวลาอ่าน เอาภาษาไทยให้มันรอดก่อนแล้วกันนะ ก็คือหนังสือประมาณเกือบ300 หน้า เดี๋ยวจะต้องพยายามอ่านให้จบเร็วๆนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแจกเป็นเล่มๆนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่หนังสือกระทรวงไง มันเป็นหนังสือที่ extra ขึ้นมา แต่ว่ายังไงก็ต้องอ่านนะ ถ้าไม่อ่านมันก็จะสอบไม่ผ่านนั่นเองนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็แบบ 175 บาทไปซื้อได้ตามร้านหนังสือโดยปกติ แต่ถ้าสมมติว่าไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ที่ห้องสมุดโรงเรียนก็มีให้ยืม แต่ว่ามันก็จะมีจำนวนจำกัดไงน่าจะมีแบบไม่ถึง 10 เล่มเองมั้ง ก็จำนวนค่อนข้างน้อยนิดนึงอะไรอย่างนี้ นั่นแหละ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะอ่านเป็นเล่มๆแล้วอยากยืมห้องสมุดโรงเรียนก็ต้องรีบนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพยายามอ่านให้จบเร็วๆนะฮะ จะได้เอาไปคืนแล้วก็แบบใครอยากอ่านก็ จะได้ยืมไปอ่านต่อได้นะ ก็แต่ว่าโดยปกติแล้วอะเขาก็จะมีไฟล์มาให้แหละ ครูเขาจะส่งไฟล์ให้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่โมก็รู้สึกว่าโมไม่ชอบอ่านไฟล์เนื่องจากว่ามัน 300 กว่าเท่าไหร่เนี่ย 312 หน้า ใครจะไม่นั่งอ่านไฟล์ปวดตากันพอดีนะฮะ แต่ละวันโมก็คือแบบใช้แท็บเล็ตจ้องจอวันหนึ่งไม่น่าจะต่ำกว่า 6-7 ชั่วโมงแล้วนะ ดังนั้นอ่านหนังสือนอกเวลาก็อ่านเป็นเล่มน่าจะดีกว่า ถนอมสายตานิดนึง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะเที่ยงแล้วก็เพิ่งจะกินข้าวกลางวันเสร็จนะทำไมวันนี้อากาศแบบ ร้อนมาก คือเมื่อเช้าใช่ไหมคาบแรกมันเป็นสุขศึกษาแล้วเราทดสอบสมรรถภาพกัน ในแต่ละปีมันก็ต้องมีการทดสอบสมรรถภาพในคาบสุขะกับพละอะไรเงี้ย เมื่อเช้าคือเหงื่อแบบท่วมตัวมาก แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวโมกำลังจะเดินไปที่ตึก2เพราะว่าเดี๋ยวโมจะต้องไปขอใบลาเรียน ด้วยความที่วันพฤหัสกับวันศุกร์เนี้ยโมจะต้องไปเป็น buddy ของนักเรียนที่เขาจะมาแลกเปลี่ยนที่สิงคโปร์นะ คือก่อนหน้านี้เขามีการรับสมัครแบบ staff อะไรประมาณเนี้ยซึ่งโมก็ลงไปแล้วก็ได้ก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปเอาใบลาเรียนที่ตึก2จะได้เอาไปแนบในสมุดเช็คเวลาเรียนว่าไม่ได้หายไปไหนนะคะไปทำกิจกรรมนั่นเอง ก็จะไม่นับว่าเป็นเวลาขาดเรียนนะ ขออนุญาตนะคะมาเอาใบลาเรียน เรียบร้อยได้ใบมาแล้ว อันนี้ก็คือรักษายิ่งชีพนะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วครูบางคนเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คือแค่แบบแค่แจ้งเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าครูบางคนก็คือถ้าไม่มีใบกิจกรรมก็คือเช็คขาดไปเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเอาหนังสือสังคม เพราะว่ามันอยู่แบบคือเขาให้ไปเอาที่หมวดใช่ป่ะแล้วหมวดมันอยู่ตึก2พอดีก็เลยแวะเอาด้วยละกันเหลืออีก4กล่องหนักมาก <laughs> เหงื่อคือซกมากแล้วทุกคนดูสภาพหนังสือ นี่คือแค่วิชาเดียว หนามาก <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้โมก็กำลังมานั่งฟังเทปเสียงย้อนหลังนะวิชาภาษาไทย ซึ่งภาษาไทยแล้วก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของลิลิตตะเลงพาย ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงของการแปลบทประพันธ์อะไรต่างๆนะ ซึ่งด้วยความที่ว่าจากเดิมแบบตอนม.4 ใช่ปะโมกอะเรียนกับครูอีกคนนึง แล้วเขาอะจะเป็นคนที่เวลาแปลบทประพันธ์เขาจะเขียนไปด้วย ดังนั้นเหมือนเขาก็จะค่อนข้างพูดไปเขียนไปพูดไปเขียนไปอะไรเงี้ย แต่ว่าครูคนเนี้ยเขาไม่ได้เขียนไง คือมันพอเขาไม่ได้เขียนปุ๊บอะมันก็ทำให้เขาพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ แล้วโมก็แบบจดไม่ทันนึกออกปะก็เลยจำเป็นที่จะต้องมานั่งอัดเสียง แล้วก็มานั่งฟังย้อนหลังเนี่ยแหละ แล้วก็ค่อยๆจดไฮไลท์ตามไปด้วยนะ อันนี้ก็คือจะพยายามแบบพอหลังจากเรียนจบปุ๊บเย็นกลับมาถึงก็คือต้องรีบฟังเลย แล้วก็ต้องรีบจดเพื่อให้ข้อมูลมันอัปเดตมากที่สุด เพราะว่าไม่งั้นนะถ้าสมมติว่าโมกไม่มาอัปเดตอย่างเงี้ยแล้วพอคาบถัดไปเรียนมันก็จะตามไม่ทันอีก เพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตเนื้อหาให้เป็นปัจจุบันอะไรอย่างนี้ อยากจะบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยแบบมานั่งอัดเสียงครูตอนที่สอนเลยนะ จนกระทั่งขึ้นม.5 มาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่อัดเสียงจริงจังขนาดนี้ เพราะว่าด้วยความที่วิชาภาษาไทยเนี่ยอย่างเวลาแปลบทประพันธ์น่ะเขาจะไม่ได้มีเขียนมาในสไลด์ว่าหน้านี้แปลว่าอะไร แต่ว่าเราจะต้องเหมือนจดเอาเองอะว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยแปลว่าอะไรคำนี้อะไรต่างๆ ซึ่งเวลาที่ออกข้อสอบที่เตรียมอะมันไม่ได้ออกแค่ความหมายโดยภาพรวมของบทนั้นไงแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่มันจะออกมีแบบบางข้ออะไรเงี้ยมันจะออกที่เจาะลึกลงไปในแต่ละบท เช่นสมมติว่ามันจะมีคำบางคำที่เป็นคำพ้องความหมายอ่ะเขาก็จะถามว่าคำคำนี้ refer ถึงอะไร หรือว่ามันก็จะมีบางตัวละครเหมือนกันที่เขาไม่ได้ใส่ชื่อตัวละครตรงๆอ่ะในบทประพันธ์ แต่เขาจะใช้เป็นสรรพนามเรียก เช่น ผู้ฆ่าบาทบงอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะใช้เป็นคำว่าอะไรดีคำว่า อะไรดี เออ นั่นแหละ อะไรสักอย่าง เออ ประมาณนั้น ก็คือจะใช้เป็นคำสรรพนามแทน แล้วเขาก็จะเอาคำสรรพนามเนี้ยมาถามว่าไอ้คำสรรพนามเนี้ยมันกล่าวถึงตัวละครไหนในเรื่อง เออ มันก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเวลาเรียนก็คือต้องจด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 ทุกคำพูดเลย เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเอาไปออกข้อสอบได้ เออ และตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะมาดูสงครามสมรสต่อกันอีกแล้วทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวยังไงระหว่างรอช่วงนี้ก็จะอ่านหนังสือนอกเวลาภาษาไทยไปด้วย จะพยายามอ่านให้จบไวๆนะ ก็วันนี้โมกตั้งเป้าไว้ว่าจะอ่านถึงหน้า 111 ซึ่งตอนนี้อ่านไปได้ถึงประมาณหน้า 90 กว่าแล้ว ก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่าหน้าเท่านั้นเองก็อ่านไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเอง ใช่ อันนี้คือแบบใกล้จะจบแล้วนะ สงครามสมรสอะใครยังไม่ได้ไปดูไปดูด้วยเป็นหนังที่ดีมาก แต่ว่าช่วงตอนท้ายๆอาจจะมีความแบบแอบเครียดนิดนึงสถานการณ์แบบเริ่มตึงเครียดแล้วนะฮะดังนั้นก็ นะไปดูกันได้ The same as always ก็คือเราดูผ่านแท็บเล็ตนั่นเองนะคะทีวีออนไลน์ของเรา ที่เดิมอีกแล้ว บรรยากาศตอนนี้คือเริ่มมาคูแล้วปนดไม่อยากเจอพ่อ แล้วมันจะเป็นยังไง คือตอนนี้แบบอยากรู้จุดจบแล้วว่าแบบจุดจบคืออะไรอ่ะ แล้วตอนนี้มันเหลือประมาณ3ตอนสุดท้ายแล้ว อยากรู้นะเนี่ย ตอนนี้อยากรู้ว่าเมธมีแผนอะไรอยู่ในใจ จะทำร้ายบัวบงกชหรือว่าจะทำร้ายลูกหรือเปล่า เพราะแบบมีคนสะกดรอยตามบัวบงกชอยู่ที่ข้างหน้าเว้ย แล้วแบบเป็นชายเสื้อดำอ่ะ นั่นรถฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้ คันนี้เลยคันนี้ นั่นแล้วรถฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้ขับตามบัวบงกชออกไป มันจะเกิดอะไรขึ้น <gasps> โอ้ my god โอ้ ไม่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 มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ อำมหิตเกินไป อำมหิตเกิน ไม่ ไม่ อย่า อย่า โอ้ โอ้ ไม่เคยคิดว่าท้ายเรื่องนี้ มันจะ อยู่ในสถานการณ์ที่โซหดหู่ขนาดนี้สำหรับวันนี้เราเพิ่งจะเรียนไป2คาบแต่ว่าเดี๋ยวโมงจะต้องขึ้นไปซ้อมเป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูที่หอประชุมเราก็ขึ้นหอประชุมกันอีกแล้วจริงๆอ่ะตอนแรกโมงไม่ได้ตั้งใจอยากจะเป็นเว้ยแต่ว่าที่ห้องใช้ระบบของการสุ่มวงล้อแล้วมันโดนเลขที่โมงพอดีก็เลยต้องเป็นนะคือปีที่แล้วโมงเป็นไปแล้วไงก็รู้สึกว่ามันไม่ได้อยากจะเป็นอีกนึกออกปะ ก็นั่นแหละแต่สุ่มโดนมันก็เลยต้องเป็นแต่ว่าวันนี้ <laughs> คือมีซ้อมโดยที่ไม่รู้ว่ามีซ้อมด้วยซ้ำเมื่อเช้าอ่ะเราเรียนคาบ1กับคาบ2เป็นวิชาสารนิเทศใช่ปะเรียนที่ห้องคอมซึ่งเขาก็ประกาศผ่านอินเตอร์คอมคือแบบที่เตรียมอ่ะมันจะไม่ได้มีเข้าแถวหน้าเสาธงเขาจะประกาศข่าวสารต่างๆผ่านลำโพงตามสายในห้องอะไรเงี้ยซึ่งด้วยความที่ว่าห้องโมกอ่ะมันเป็นห้องเรียนที่เขาเพิ่งจะทำใหม่อินเตอร์คอมมันก็เลยไม่ถึงก่อนหน้านี้เราก็เลยไม่รับทราบข่าวสารอะไรเลยในโรงเรียนแต่ว่าวันนี้คือเราเรียนสารนิเทศแล้วเราลงมาเรียนที่ห้องคอมไงก็เลยได้ยินอินเตอร์คอมว่าอ้าววันนี้คาบ3คาบ4ตัวแทนถือพานต้องมาซ้อมที่หอประชุมก็คือเมื่อไหร่โรงเรียนจะติดอินเตอร์คอมให้มันถึงที่ห้องสักทีหนึ่งนะฮะฝากไปที่โรงเรียนด้วย วันนี้ค่าพละเราเป็นทดสอบสมรรถภาพวิ่ง 800 เมตรนะฮะแต่เราก็คือวิ่งแบบใด งงมาก คือ
ไม่สามารถออกอากาศได้นะ
คือแบบ
ไม่สามารถออก
คือมันไม่ไหว
คือมันยมมันเหนื่อย
แล้วคือแบบเราเป็นคาบสุดท้ายด้วยแม่ เราเดินกันเถอะ สภาพหลังจากวิ่งเสร็จคือแดดมันร้อนมาก คือถ้าสมมติว่าเราจะแบบวิ่งยังไงไม่ให้แดดร้อนเนี่ยคือเราต้องเรียนคาบสักมันแบบ 6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแดดตกไปแล้ว My God เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะมาอัดคลิปส่งงานภาษาญี่ปุ่นฟังพูดอัดคลิปทุกบทเลยนะคะตั้งแต่ม.4 จนถึงณปัจจุบันนี้นั่นเอง ไม่ต้องสลับรอบเดียวรอบเดียวอ่ะฮาซิซอะไรวะอาฮิซาชิบุริเดสอ่ะอาฮิซาชิบุริเดส อ่ะอาฮิซาชิบุริเดส
โมกさん、お久しぶりです。
อ่ะโอเกงกิเดสกะ
はい、おかげさまで。
อะไรวะ
อ่านก่อนไหมสักรอบ
โอฮิซาชิบุริเดสเอซังโอฮิซาชิบุริเดส โอ้ยจะอ่านคลิปอย่าพูด โอเกงกิเดสกะ ใช่ ตอนนี้ก็มาถึงเรียนแล้วเดี๋ยวกำลังจะไปกินข้าวที่อักษรเช่นเดิมช่วงนี้คือกินข้าวที่อักษรแทบทุกวันเลยนะโดยปกติมงก็จะกินตรงศาลาพระเกี้ยวใช่ป่ะแต่ว่าพอช่วงปิดเทอมอย่างที่คลิปที่แล้วเล่าไปว่ามากินช่วงนี้ซ้อมละครเวทีช่วงปิดเทอมใช่ป่ะเรารู้สึกว่าข้าวอักษรมันอร่อยแบบอร่อยมากเลยนะทุกคนปกติอะช่วงที่อยู่มา1 ปีมงก็จะกินแต่แบบว่าข้าวเหนียวไก่ทอดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมาอักษรกินข้าวเหนียวไก่ทอดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอช่วงปิดเทอมมาลองกินอย่างอื่นก็รู้สึกว่าอร่อยแล้วก็เมื่อกี้แวะซื้อแวะสามย่านมิตรทาวน์ซื้อของให้น้อง อันนี้คือน้องห้องหรือน้องลำดับวะเอ้ย น้องห้อง หรือว่าน้องรหัสน้องห้องใช่น้องห้องแล้วก็เมื่อกี้แวะซื้อชาเขียวที่จุฬาด้วยอยากจะบอกว่ามันคือชาเขียวที่ถูกต้องมันจะเข้มมันก็ไม่ได้เข้มแต่ว่ามันจะ อ่อนมันก็ไม่ได้อ่อนนะรู้สึกกำลังดีเลย ตอนนี้ประมาณ 7 โมงกว่านะก็ขึ้นมาที่ห้องแล้วแต่ว่ายังไม่ใช่ห้องใหม่ของตัวเองแต่ว่าจะเป็นห้องเก่าก็คือห้อง 438 นั่นเองเพราะว่าเดี๋ยวโมกอะจะเอาของไปให้น้องห้องก่อนก็คือเอาไปตอนเช้าๆคนจะได้ไม่ค่อยเห็นเยอะสักเท่าไหร่คือโมกไม่ได้ฝากเพื่อนไปเว้ยไปเอง ก็ไม่รู้นะน้องจะรู้หรือเปล่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรคลิปนี้มันจะออนหลังจากที่เฉลยน้องห้องอยู่แล้วดังนั้นก็ออกคลิปได้นะ <laughs> ทำไมมีคนอยู่ในห้องเยอะจังวะเพิ่ง 7 โมงเองนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินเข้าไปก็ได้ ลาเต้อยู่ไหมอะ งั้นฝากบอกว่าพี่ห้องเขาเอามาให้ได้ไหม ขอบคุณมากเลย สำหรับวันนี้เนี่ยโมกจะต้องไปเป็น buddy ของนักเรียนที่มาแลกเปลี่ยนจากสิงคโปร์นะ เป็นของ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วเออนั่นแหละเดี๋ยวโมกจะขึ้นชื่อมหาวิทยาลัยไว้ก็แล้วกันเอ๊ะหรือว่าโรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมนั่นแหละก็เดี๋ยวจะต้องไปเป็น buddy เขานะโมกก็เลยใช้วิธีการเอามือถือเครื่องหนึ่งที่ไม่ได้ใช้แล้วอะเอามานั่งอัดคลิปที่ครูเขาสอนไว้ในห้องเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาทวนทีหลังเพราะเอาตรงเลยอะขึ้นม.5 แล้วคือรู้สึกว่าแบบไม่อยากขาดเรียนอะถ้าเหมือนหายไปแค่คาบสองคาบคือเหมือนตามไม่ทันแบบ ตามไม่ทันเลย ก็เลยนั่นแหละเอามือถือเครื่องหนึ่งอัดไว้แล้วตอนนี้โมก็เอามือถือที่ใช้ณปัจจุบันเอามาใช้นั่นเอง
Here, at เตรียมอุดมศึกษา School, we represent rich earth.
สำหรับเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ cooking class นะก็คือชาวเพื่อนๆชาวสิงคโปร์เนี่ยเขาจะเข้าไปทำผัดไทยกัน ส่วนเราก็คือนั่งรออยู่ข้างนอกแต่ว่าเมื่อกี้โมขึ้นไปเรียนมาก็เรียนเลขไปหนึ่งข้อ <laughs> เพราะว่ามัน cooking class แบบแป๊บเดียวไงก็เดี๋ยวตอนนี้ต้องมา รับเพื่อนไปกินข้าวกลางวันนะฮะ
อยากกินไหม
เอา เราจะลองนะคะว่าฝีมือที่เขาทำเป็นยังไงบ้าง
มิชลินสตาร์นะอันเนี้ย
มิชลินสตาร์
ใช่ งอบ เต็ม10
มันอาจจะแบบว่า จืดไปนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้แบบเผื่อให้เขากินไง
ก็บอกว่าอร่อยแล้ว ก็เลยแบบไม่ได้ใส่ซอสเพิ่ม
อ๋อแต่สำหรับเราคือแบบมันจืดไปนิดนึง
อืมจืด
ตอนนี้ก็คืออยู่ช่วงระหว่างพักเที่ยงแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะต้องพาเขาขึ้นไปเรียนที่ห้องเรียนด้วยซึ่งก็คือเรียนญี่ปุ่นกับอังกฤษนะทุกคนสำหรับห้องโมกนั่นแหละตอนนี้เขามาเล่นบาสกันอยู่โมกก็แบบเออ I can give you a later school tour. No, I want to play basketball. นั่นแหละก็เขาอยากมาเล่นบาสนะฮะเราก็เลยพาเขามาเล่นบาสแต่ว่าโมก็หลบก่อนแล้วกันเพราะว่าแดดข้างนอกคือแรงมาก มันเป็นสนาม outdoor คือสนามที่อยู่ indoor คอร์ตเต็ม คือเอาจริงๆถ้าเทียบกับจำนวนนักเรียนอะเอาจริงนะคอร์ตที่เตรียมถือว่าน้อยค่อนข้างน้อย เย้